เค้ก
ค่ะ
ฉันให้เวลาแกสิบวิเข้ามาหาฉันในอีทาน่า
ไออีเทน่าเหรอ
สิบ เก้า
แล้วเค้กจะรู้ได้ไงว่ารหัสเอเทน่าและบีอะไรอ่ะ
ก็คลิกขวาที่ชื่อฉันสิไปที่ friend ไงครับเจ๊ ถ้าเจ๊ไปไม่ถูกเดี๋ยวจะให้หมีมาแทน
แล้วเค้กก็ไปไม่ค่อยเป็นเลยเดี๋ยวนะอีเทน่าแลนด์ของเฟรนไปยังไง
ก็คลิกขวาเมื่อกี้ไงจ๊ะที่ชื่อไงจ๊ะ
คลิกชื่อคลิกที่ชื่อมาแล้ว
คลิกที่ชื่อมาแล้วมันจะมีหัวข้อเอ่อ island อะไรนั่นไง
ไปเลย enter
อยู่บรรทัดล่างไง อ่าแล้วแกก็ enter มา แล้วแกก็ warp ขึ้นไปที่เสา warp ของฉัน ถ้าแกไม่มา แกอด
มาแล้วไง
กด M มาจ้าแล้วก็
มาแล้ว
warp มาที่เสา warp ของฉันจ้า
มาแล้วจ้า ฟาร์มแมวจ้า
อ่ะเก็บไปจ้า
ว้าวน้องวี
แล้วก็ไปเลยจ้าแค่นี้แหละจ้า
ลี่ น้องวีขอบคุณค่ะ ลี่มังกรมีปีกลี่ กรี๊ด
ไปดึงเอาเองนะจ๊ะ ไปดึงในเซิร์ฟหลักเอาเองนะจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วดึงไปยังไงนะลี่ อ่า